สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์คนไทยนะคะผ่านเว็บไซต์ KMM t h นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าเว็บไซต์นะคะจะมีั้งเพิ่มยอดไลค์นะคะเพิ่มผู้ติดตามนะคะและมีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะใครที่สนใจค่ะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะสามารถกดเข้ามาสมัครนะคะหรือดูเว็บไซต์นะคะผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าเว็บไซต์นะคะจะมีั้งเพิ่มยอดไลค์นะคะเพิ่มผู้ติดตามนะคะและมีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวเรา จะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะสามารถกดเข้ามาสมัครนะคะหรือดูเว็บไซต์นะคะผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะหรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะมาสมัครสมาชิกก่อนที่ด้านบนเลยนะคะแล้วกรอกรายละเอียดตามนี้ค่ะพอกรอกเสร็จแล้วนะคะตรงนี้นะคะจะต้องติ๊กด้วยนะคะห้ามลืมเด็ดขาดนะคะถ้าหากไม่ติ๊กนะคะก็จะไม่สามารถสมัครได้นะคะแล้วกดทําการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะหรือว่าจะลงทะเบียนผ่าน G ีเมลนะคะก็เลือกที่ด้านล่างได้เลยนะคะของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะเราถ้าทาการลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ และถ้าใครนะคะที่อยู่หน้าไหนนะคะเด้งขึ้นมาอยู่หน้าไหนนะคะเราจะต้องกดมาที่คําสั่งซื้อใหม่อันแรกเลยค่ะแล้วก็ตองเป็นหมวดหมู่นะคะเราจะเลือกเป็นถูกใจโพสต์คนไทยนะคะมีตัวตน,นะคะ่ะนี่นะคะเป็นรหัสสี่แปดเจ็ดหนะคะตรงนี้เป็นรายละเอียดค่ะอ่านตรงนี้ให้ละเอียดก่อนนะคะเราจะพาไปดูวิธีการคัดลอกลิงก์นะคะมาใส่ที่ช่องลิงก์นะคะให้เราคลิกไปตรงที่เวลาค่ะนี่นะคะแล้วก็ทําการคัดลอกลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะและนํามาวางที่ช่องลิงก์นะคะ ปริมาณค่ะเราจะปั๊มอยู่ที่ห้าสิบไหลนะคะนี่นะคะตรงนี้เรายังไม่มีไหลเลยนะคะเราก็ทําการกดสั่งซื้อเลยค่ะพอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคําสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะจะมีแจ้งรายละเอียดนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นช่องทางการเติมเงินนะคะทางแถบสายมือนะคะจะมีช่องทางด้วยกันทั้งหมดห้าช่องทางนะคะจะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคารนะคะแล้วก็จะเป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะทุกธนาคารนะคะ แล้วเราก็นำสลิปนะคะมาวางที่ตรงนี้ได้เลยแล้วก็กดยืนยันนะคะเงินก็จะเข้าอัตโนมัตินะคะแล้วก็จะมีเป็นช่องทางอ่งางเปาวอเลตค่ะแล้วก็จะเป็นชิลเพค่ะแล้วก็เป็นใช้เหรียญคริปโตนะคะก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะต่อมานะคะเราจะพาบดูประวัติการสั่งซื้อนะคะทางแถบ้ายมือเลยะค่ะนี่นะคะพอกดเข้าไปแล้วนะคะก็จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็น รายละเอียดบริการนะคะแล้วก็เป็นลิงก์ค่ะวันที่แล้วก็เวลาค่ะสถานะขึ้นรอดําเนินการนะคะตรงนี้นะคะเลขออเดอร์นะคะไปใช้เวลาที่จํานวนยอดไลค์นะคะหรือยอดแชร์หรือยอดติดตามนะคะไม่ขึ้นนะคะก็นํารหัสตัวนี้นะคะไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูวิธีการแนะนําเพื่อนนะคะเลือกทางแถบซ้ายมือน,นี้นะคะการแนะนําเพื่อนนะคะคือการเป็นการช่องทางการหารายได้นะคะ นี่นะคะแล้วก็ให้เรานําคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะไปส่งให้เพื่อนนะคะหากมีการสมัครนะคะแล้วก็มีการเติมยอดนะคะเราก็จะได้ค่าอัตราการแนะนํานะคะอยู่ที่ห้าเปอร์เซ็นตนะคะ mm hmm. ต่อมานะคะเราจะพาไปดูที่การตรวจช่วยเหลือนะคะให้เลือกทางซ้ายมือนะคะตรงนี้เลยค่ะ mm hmm. ตรวจช่วยเหลือนะคะตรงนี้นะคะไว้แจ้งปัญหานะคะกับแอดมิน hmm. ได้เลยนะคะผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะคะ ตรงนี้นะคะให้เราเลือกเรื่องได้เลยนะคะว่าจะเจอปัญหาอะไรนะคะก็เล э เือกได้เลยแล้วก็ต่ตอมานะคะเป็นรหัสนะคะเป็นรหัสออเดอร์นะคะก็ใส่รหัสในช่องนี้ได้เลยแล้วก็เป็นหัวข้อนะคะที่พบปัญหานะคะแล้วก็เป็นรายละเอียดค่ะตรงนี้นะคะสามารถแนบรูปได้เลยนะคะแล้วก็ดส่งตัวนะคะแล้วก็ต่อมานะคะเป็นการคืนยอดนะคะสามารถ กดที่ตรงนี้ได้เลยนะคะเป็นการคืนยอดนะคะจะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะที่คืนยอดแล้วก็เป็นยอดเงินสถานะนะคะแล้วก็เป็นวันที่แล้วก็เวลานะคะ mm. ต่อมานะคะเราจะพาไปดูการติดต่อแอดมินอีกหนึ่งช่องทางนะคะจะเป็นช่องทางไลน์นะคะสามารถเลือกได้ที่ติดต่อแอดมินนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็เลือกได้เลยนะคะจะติดต่อผ่านไลน์แอดก็สามารถคล,ลิกาาได้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นคนําแนะนํานะคะนี่นะคะเป็นคําแนะนําของบริการนะคะสามารถตรงอันตรงนี้ก่อนได้นะคะก่อนใช้งานนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นคําแนะนําของเว็บไซต์นะคะนี่นะคะอ่านตรงนี้ได้นะคะหรือจะกดคลิกติดต่อแอดมิน่ะตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นการแจ้งเตือนนะคะของ i อนะคะนี่นะคะตั้งค่าตามนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะนี่นะคะตอนนี้นะคะยอดไลคของ ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราได้แถมด้วยนะคะนี่เลยค่ะเป็นไลฟ์คนไทยนะคะที่มีตัวตนจริงๆใครที่สนใจค่ะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะสามารถกดเข้ามาสมัครนะคะหรือดูเว็บไซต์นะคะผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ